นี่เห็นแล้ว <laughs> ในที่สุด เราก็ได้เห็น ดอกไม้สีชมพูสดใสท่ามกลางทุ่งหิมะขาวโพลนโอ้โห
Seek fluid intake immediately.
เอาหิวน้ำอีกไปหิวน้ำตายอีก
Vital signs stabilizing.
นี่ เอาไงดีเราจะไปทางไหนต่อ ก็ต้องชิดซ้ายไปเลย ทางนี้เคยมาแล้วเคยมาแล้วแต่กูหลง อย่าถามว่าเคยมาแล้วทำไมหลงเพราะด้วยความหลงนั่นแหละมันก็เลยหลง เอาไงดีล่ะเราจะลงไปไหมเนี่ย ต้องลงไปปะ มาสุดแค่นี้แล้วอ่ะ ต้องลงแล้วล่ะ <laughs> จังหวะนี้ต้องลงแล้วล่ะ ลงก็ได้ ไปไหนต่อ เอ๊ะนี่ดอกอะไร ดอกรักเล่ไม่ใช่
Welcome aboard, Captain.
มันมีทางให้ไปทางไหนต่อไหมอ่ะ เอ๊ะมีทางเข้า อะไรเนี่ยมาย้อยอะไรตรงนี้เนี่ยเกะกะเข้าได้ไหมเนี่ย เข้าไป เข้าไม่ได้หรอ ได้สิ เข้าไม่ได้ มีทางอื่นไหม โอ้ เจ็บ <laughs> ลงดีๆก็ไม่ได้ อ้าวยังไม่หมด นี่ต้องลงนี้นิ่มๆ อ้าวช่องเต็ม กินเข้าไป กินเข้าไปอีก หิมะเก็บหิมะเก็บหิมะ เวรกรรม เอาไงดีเนี่ย อย่างนี้ไงนี่ เท่านี้ก็เรียบร้อย แล้วก็จะมีน้ำกินอีก2ขวด ฮ่าฮ่านี่แหละ นี่ Genius โคตร Genius อัจฉริยะ IQ กว่า 20 ติดอะไรวะเนี่ย โอ้ มีทางให้ไปอีกไหมอ่ะ มีทางให้ไปอีก ยังเข้าเมื่อกี้ไม่ได้เลย จะเจอทางเข้าทางอื่นอีกไหม ไหนดีซ้ายขวา ขวาก่อน ขวาซ้ายซ้ายโดนตีน ออกขวาก่อนแล้วกัน ค่าเท่ากัน อ๋อ น้ำตก น้ำตกอันสวยงาม อ๋อ อันนี้เป็นทาง เจอ ดูท่าน้ำจะลึก ปั๊ม อ้าว ไม่ลึก แต่ว่า น่าจะไม่มีอะไรน่าสนใจมั้ง เดี๋ยวค่อยว่ากัน เราไปเข้าทางนั้นก่อนดีกว่า อ้าว ทางเข้ามันอยู่ตรงไหนนะ <laughs> อยู่ไหนวะ นั่นมั้ง น่าจะใช่แล้ว ต้องใช่ คิดว่าใช่ ต้องใช่ ต้องใช่แน่ๆ มันเป็นอะไรที่พูดยาก อ้าว งั้นก็ไม่ต้องพูด เข้าไปอย่างนี้แหละ เข้าได้ไหม ไม่ได้ ไม่เข้า ไม่เข้าหรอก ทิ้ง ทิ้ง ไม่ได้ ก็ได้ วิ่งเข้าไปก็ได้วะ นี่ก็เหมือนให้หยิบอะไรเลย ไม่มี อ้าว เฮ้ย เจอซะงั้น อะไรอ่ะ ฮาวาน อีวานอฟ
Did the person who worked here also live in the storage?
เช นี่ PDA นี่ไง ขนหน้าแข้งของไอ้สโตเกอร์ สโนสโตเกอร์ จริงสิ หรือว่าที่เรา ฟาร์ม อ๋อ นี่มันคุ้นๆ ไอรีเวทาน ไออะไรรีเวทานนะ จำไม่ได้ รีเปอร์ รีเปอร์รีเวทาน เดี๋ยวนะเหมือนผมจะได้อะไรใหม่มาอันนึงนะ เหมือนมันจะมี พิกัดบอกอยู่อะ Fishing อะไรสักอย่าง Flirting ไปจีบใครวะ ตัว F ตัว F ไม่มีเหรอ อ้าว ไหนวะ เดี๋ยว ผมไอ้นี่ไปหรือเปล่าเนี่ย มองข้ามไปหรือเปล่า ใครเห็นบอกผมหน่อยนะ อันนี้พูด Data น่าจะมีเนาะ ต้องอยู่บนนี้แหละ ตรงไหนวะ ช่างมันเสียเวลาไว้เดี๋ยวคราวหน้า ค่อยมาค่อยพาไป แต่วันนี้เราแน่ๆข้างหน้าเรามีอะไรมาซัดไอ้หนอนบ้านนั่นแหละ แล้วบางทีการที่เราฟาร์มไอ้ Snow Stalker ไม่ได้เป็นเพราะไอ้หนอนบ้านนั่นมันมากิน มันมาเขมือบ Snow Stalker ของเราไปให้หมดฮะ เราต้องจัดการมันเพื่อรักษาระบบนิเวศ สิ่งมีชีวิตตัวน้อยๆที่จะต้องถูกผมล่าต่อไป ให้อยู่ยง อยู่ยั้งยืนยง ลืมไปจะบอกว่าผมโหลด save ใหม่ เลยยังไม่ได้ไปสแกนตัวนี้มา แต่เดี๋ยวคราวหน้ามีมันจะต้องปรากฏอยู่ตรงนี้แน่นอน แต่คราวนี้ช่องเต็มทำยังไงดี แด็กมันก่อน โอเค เต็มอีกแล้ว ก็ แด็กมันอีกที อ่ะ หมดแล้วมั้ง มีอะไรยังไม่ได้นี่อีกยังไม่สแกนอีก หมดแล้วแหละ โอเค ไปต่อ
What happened here?
ฮะเกิดอะไรขึ้นที่ นี่
I sense many things here.
หาอะไรนะกู
Death among them.
สำหรับฉันบอกว่ามีบางอย่างตายที่นี่โอ้พระเจ้านั่นมันสัตว์สเปชีส์ไหนกัน ตัวมันใหญ่อย่างกับควายเลย โอ้มันใหญ่กว่าควายหลายเท่าด้วยเลยทีเดียว มันใหญ่กว่าควายหลายเท่าตัวเลยนะ ผมควรจะทำยังไงกับมันดี ผมค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่เข้าให้แล้ว อ้าวบนโต๊ะนี่มีอะไร PTA Investigation นักลงทุนเหรอ รายงานนักลงทุนเหรอ
It appears that your sister's death was accompanied by significant destruction.
คุยกับมันหน่อยสิ พี่สาวคุณตายที่นี่งั้นเหรอ
Doesn't make any sense.
Your assessment of your sister's personality in life does not seem to match her behavior prior to her death.
นี่มันฟังดู make sense เลยนะเลย
I know my sister. She would never destroy a base.
ฉันรู้จักพี่สาวฉันดี
Well,
เธอ
baselessly.
Architects do not often experience such revelations,
ไม่มีทาง ถูกทำร้ายได้หรอก
as our thoughts and ambitions are linked,
มันคือพัฒนาการ
and their history remains in the network when we die.
อะไรแต่ละของการพัฒนาการทุกอย่าง
Are your feelings confused? I am detecting more than one.
I don't know. I feel
ฉันไม่รู้ฉันรู้สึกว่า
disillusioned, worried. I thought I knew Sam better than I really did.
ไม่ใช่ภาพลวงตา หรอ ฉันกังวลหรอ
When we were kids, I was always the one breaking and rebuilding things.
ฉัน หลอนประมาณว่าฉันหลอนแหละ
She wouldn't even go into a bake sale without a plan.
ตอนฉันยังเด็กนะ
For classic oatmeal cookies, no less. So serious. She wouldn't have anything to do with my molecularly transformed caramel pretzel lumps.
ก็คือว่าตอนเด็กก็ คือ เคยเล่น ด้วย กันกับพี่สาวเขา
Your mind goes easily to food
เคยเล่นสิ่งต่างๆด้วยกัน
to distract you from your feelings.
Okay, I think that's enough mind reading for now.
โอเค ฉันคิดว่า
Sam must have been upset,
มันน่าจะ
or rushed, or both.
นายน่า อ่านใจฉันพอแล้วอะไรประมาณนี้
This wasn't negligence.
ป่ะ
That's not Sam. This was
My Reading
something else.
ก็ปรากฏว่าเธอยังไม่เชื่อว่าพี่สาวเธอจะพัง ไม่เชื่อพี่สาวมึงพังเนี่ยนะแปลอะไรกูวะ <laughs> เดี๋ยวนะมันอยู่ตรงไหนนะนี่ไงก่อนฟิชชิ่งนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มันจะมีอะไรอยู่ตรงนี้ เพิ่มไปถึงงานบล็อก น่าจะกลับไปหาอีกทีอาจจะมีมันอาจจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่ก็ได้ เพราะว่าเห็นว่ามีอัปเดตในเรื่องใหม่เข้ามาอยู่อาจจะมีอะไรอยู่ตรงนั้น ก็เป็นได้ ครับ เจอละเจอปริศนาละ ต้องรออัปเดตต่อไปละเครื่องสแกนเนอร์มีแล้ว เก็บสร้อยคอของเธอไว้ คุณพี่สาวสร้อยคอของพี่สาวเก็บไว้
This was Sam's necklace. She never took it off.
นี่มันสร้อยคอของแซมนี่ ฉัน ไม่บอกเธอไม่เคยทิ้งมันไปเลยสินะ ประมาณว่าเธอไม่เคยปล่อยให้มันเธอไม่เคยเขาเรียกว่าอะไรวะ เธอไม่เคยเอาไว้เอาห่างตัวปล่อยห่างตัวเลยอะไรสักอย่าง ประมาณนี้ไหม ดึกละเริ่มมึนละ เลือกใช้คำไม่ถูก เอาละสิเอายังไงดีเนี่ย ต้องกินน้ำแล้วล่ะ เก็บไม่ได้อีก ก็ต้องกินอีกขวดหนึ่ง snow มี snow ไหม snow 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 ไม่มีเลยเหรอไม่มี snow ให้เก็บเลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอ ช่างหัวมันก่อนงั้นเราจะเข้าไปข้างในกัน ดูสินี่มันคุ้นๆไหม ใครที่เคยเล่นภาคที่แล้วมาคุณรู้สึกคุ้นๆเหมือนกันไหมครับ กับ สีเขียวๆนี่ กับทางเดินนี้ ใครเคยอ่านการ์ตูนแล้วก็อาจจะคุ้นก็ได้ว่ามันเป็นทางเข้าของช่องอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ได้ขวดไฮโดรคลอริกฟรี
Claws. For traction on ice?
Or on other creatures.
เรา สแกนนิ้วเล็บมือมาได้แล้วนะฮะ อันนี้ของใครก็ไม่รู้แต่ พลังงานเหลือ 83% อ้าวนั่นมันของกูไม่เกี่ยวกัน นั่นมันพลังงานของสแกนเนอร์ผม เขายังเจาะไม่เสร็จนะฮะแต่ก็ต้องทิ้งร้างกันไป อาจมีความเป็นไปได้สูงว่าเราจะต้องยอมรับความจริงแล้วว่าพี่สาวเราอาจจะ ไม่อยู่แล้วก็เป็นได้ ถึงกูจะทำได้แล้วก็เถอะแต่ก็สแกนไปแล้วกัน มันไหลเราไปได้ยังไงเนี่ย ไทเทเนียม ช่างมัน กระจก ช่างมัน เอาละเรียกลิฟต์เถอะ เราจะขึ้นไปดูข้างบนกันอ้าวมาดิลิฟต์ ลิฟต์อ้าวมันอยู่นี่อยู่แล้วปะโถเอ้ยสมอง <laughs> แล้วเราก็ขึ้นมาถึงนี่แล้วนะฮะ แต่ว่ารู้สึกเกมนี้จะไม่มีฟังก์ชันสแกนตัวเองนะฮะ Insert sample ตัวอย่างเหรอ ให้ใส่ตัวอย่าง ใส่ตัวอย่างอะไรเข้าไปอ่ะ มันจะต้องให้ใส่ตัวอย่างอะไรเข้าไป ผมคิดว่าเราน่าจะไม่สามารถติดเชื้อได้นะฮะ เพราะว่าเราไม่มีสแกนตัวเองนะ
Eyes on either side of the head,
สแกน เชื้อสแกนกะโหลก
like a prey animal.
In my experience, they are quite aggressive.
ตัวอย่างล่ะ ตัวอย่างอยู่ที่ไหน
This was no place for Sam to die.
แกไปซ่อนไว้ที่ไหน ไอพี่สาว
She didn't even get a...
หนังพี่สาวตัวดี ไม่นะ
There's an infection.
นี่คือที่ที่แซมตาย ก็คือเชื่อแล้วนะฮะว่าเธอตาย
Bacterial. A raw variant.
The one that drove you into storage?
อ้อมาทำไมวะ นี่เราจะมาสแกน เขี้ยวมันต่อ สแกนได้ไหมเนี่ย อ้าว ลืมเอาเครื่องสแกนออกมา
New creature discovered.
เรียบร้อย เต็มตัวแล้วนี่คือ
Teeth suggest it's a predator.
Frozen Leviathan
I am relieved it is still frozen.
สวัสดีครับ นี่คือ Frozen Leviathan
This is a significant installation.
Alterra was heavily invested here.
ตัวอย่างล่ะ ตัวอย่างใส่ตรงนี้ Sample ตัวอย่างอะไรอ่ะ เราต้องไปเอาตัวอย่างอะไรมา Fishing Creature still dead. Cave still boring. <laughs> เข้าใจถึงความเบื่อมันเลย <laughs> อยู่ไหนนะเมื่อกี้ ไหนวะ ไปไหนแล้วอ่ะ มันคือ รายงานด้วยความเบื่ออย่างแท้ทรูอ่ะ คือมอนมันก็ยังตายอยู่เหมือนเดิม <laughs> ถ้ำก็ยังคงน่าเบื่อเหมือนเดิม <laughs> มันคือความน่าเบื่อที่แท้ทรู <laughs> อ๋อใช่ security อยู่ไหนนะ security report ใช่ไหม ประมาณว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่ <laughs> ไอตัวบ้านมันก็ยังตายอยู่เหมือนเดิม ถ้ำก็ยังน่าเบื่ออยู่เหมือนเดิม แค่เห็นชื่อก็รู้สึกได้ถึงความเบื่อหน่ายของรปภ.แต่ทีนี้เราจะเอาตัวอย่างไหนมาใส่ เราต้องไปหาตัวอย่างมา หรือว่าเราจะต้อง ชำแหละมัน ไม่ได้อะไรเลย ทำลายหลักฐานทางโบราณคดีก็ไม่ได้อะไรเกิดขึ้น ต้องเอาตัวอย่างจากที่ไหน นี่เหรอ นี่หรือเปล่า ไอ้ยักษ์หรือเปล่าไอ้ยักษ์ไม่น่ารักหรือเปล่า ไม่มีฮะ ไม่มีตัวอย่างใดๆให้เราจะไปได้ตัวอย่างตอนไหน ไม่เป็นไร ตรงนั้นก็น่าจะรู้แล้วว่าตรงนี้ไม่มีอะไรให้ทำต่อ อ้าว เอามีของให้เก็บซะงั้นว่ะ โปสเตอร์ด้วยอ่ะทำยังไงดีอ่ะทิ้งอะไรดีอ่ะ ช่างมันวางไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาเอาแต่เราจะทำการ ปักหมุดไว้ ว่านี่คือ Frozen Leviathan ที่เราต้องศึกษาบางทีเราอาจจะต้องทำการปลุกชีพมันขึ้นมา ก็เป็นได้ เราอาจจะต้องเผชิญกับการติดเชื้อ โรคแห่งหายนะครั้งใหญ่ ก็เป็นได้ เสียงมาตรงนี้แหละ Frozen Leviathan เขียนงี้ป่ะ นี่มั้ง Frozen Leviathan ถูกแล้ว ตัว โอเค มันช่างยิ่งใหญ่จริงๆนะ เอ๊ะมีอะไรแข่งอยู่ข้างในด้วยอ๋อไม่ใช่นั่นของคน เฮ้ยกดไฮโดรคลอริก มันมีกรดไฮโดรคลอริก เอาย่อยอะไรหรือเปล่า กรดไฮโดรคลอริก ใช้ทำอะไรได้หรือเปล่า ชุดสายไฟใหญ่ นี่เลยชุดสายไฟใหญ่ ทำของทางยากด้วย ของเรื่องมาก สิไฮโดรคลอริก ก็ไม่ได้ช่วยให้หัวแตกแล้วก็มีน้ำกดออกมา ไม่ได้ตัวอย่างก็โอเค ไม่เป็นไร <sighs> วันนี้ก็จะพอแค่นี้แหละวันนี้ก็หลงทางมาหลายชั่วโมงแล้ว ผมตัดออกไปให้หมดเลยนะ <laughs> ระหว่างผมเดินทางออกนี่คือผมตัดออกหมดเลยนะแต่ให้รู้เลยว่า2 ชั่วโมงกับ3 ชั่วโมงการเดินทาง <laughs> วนอยู่ตรงนั้นอะ เพิ่งมานึกได้ว่ามันอาจจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง โอ้พระเจ้า มันไม่ง่ายเลยนะที่จะ รู้สึกตัวเองว่าตัวเองหลงทาง ทั้งที่ก็จำได้แท้ๆว่าต้องผ่านไอ้นั่นแต่ก็ไม่เห็น <sighs> มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า การหลงทางเป็นเรื่องที่น่าเศร้า เพราะหลายคนเลือกที่จะหลง ทาง
Welcome aboard, Captain.
แม้จะรู้ตัวเองว่าหลงทาง แต่ส่วนหลายคน ไม่อยากหลงทาง แต่ โชคชะตาได้ทำให้เขาหลงทาง แน่นอนผมโทษโชคชะตา <laughs> เศร้า กูเสียเวลาไปกับอะไรตั้งนาน เฮ้ยแค้นหนีแล้ว ลืมไปกูไม่ต้องสู้เองก็ได้ นี่ ปั่นมันเข้าไปสิ นี่แน่เผื่อจะได้อีกอันหนึ่ง ได้ไหมได้ไหม ไม่ดรอป เขี่ยมันเขี่ยไปทางอื่นนี่ ไม่มีแม้แต่เศษขนที่จะดรอป เดี๋ยวเรากลับบ้านไปทำไอ้นี่ดีกว่า ไปทำ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับต่อกรกับไอ้หนอน บ้านั่น ไอ้หนอนบ้านั่นที่มันคอยจะขัดขวางชีวิตเรา Lower the frequency of attacks by ice wall ice worms worms โอเคฮะก็มาถึงบ้านกันแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ เหนื่อยมากจริงๆสำหรับผมแล้ว <laughs> อยู่ยันดึกเลยโอ้โห เห็นทีว่า น่าจะลงคลิปไม่ทันนะพรุ่งนี้ วันอังคารนี้น่าจะลงคลิปไม่ทันนะหรือไม่ก็อาจจะกลับมาลงดึกๆมาตัดมา render มาลงให้ดึกๆโอเคเนาะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจผม ด้วยนะ <laughs> แล้วกด Subscribe ไปด้วยนะฮะ แล้วก็ จำไว้นะครับว่าหลงทางเสียเวลา มาหลงรักผมดีกว่านะไม่เสียอะไรเลย <laughs> โอเคครับโอเคครับ ขอให้ทุกคนฝันดีนะครับคืนนี้บ๊ายบาย